โอเคเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ว่า ในกรณีของผมนะครับ ที่ไปเล่นที่แฟมมาก็คือ มีคนพิมพ์ว่าเฮ้ย MKK มึงมาขอตังคืน มึงไม่ได้รับผลกระทบอะไรมึงเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยที่ทาง อาเฉินได้ออกมาพูดว่าเอ้ยฝั่งอาเฉินเนี่ยได้เงินคืนแล้วนะอะไรเงี้ยครับ ส่วนฝั่ง มีติ่งเขาเรียกติ่งครับ FC บางท่านที่ไม่ใช่ ของผม แล้วก็ไม่ใช่ของอาเฉินนะครับ ก็มีการคอมเมนต์ประมาณว่า เฮ้ยทำไม MKK ถึงได้เงินคืนล่ะนู่นนี่นั่นล่ะอะไรเงี้ย ผมก็จะมาชี้แจงในมุมของผมนะครับว่า การที่คุณคอมเมนต์แบบนั้นคุณไม่ผิดนะครับ เพราะว่าคุณไม่รู้นะครับ คุณก็คิดว่าโอเคอาเฉินได้เงินคืน คนนู้นคนนี้ได้เงินคืนแล้ว ผมจะได้เงินคืนอะไรเงี้ย มันไม่ผิดเพราะว่าคุณไม่รู้ เพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ใน TS นะครับ ในวันนั้น ที่เข้าไปนะครับ คุณไม่ได้ รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นภายใน ก็ไม่แปลกนะครับ ที่คุณจะมาคอมเมนต์สาดเสียเทเสียใส่ทาง MKK นะครับ ว่าเอ้ยผมอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ไปแบบตีเนียนเอาเงินมั่งนู่นนี่นั่น ผมจะบอกว่า มันไม่ผิดครับแล้วผมก็ไม่ได้โกรธที่คุณคอมเมนต์สาดใส่ผมไม่ได้โกรธแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าคุณไม่รู้นะครับ อ่ะโอเค ในเมื่อคุณไม่รู้ผมจะบอกให้คุณรู้นะครับ ว่าวันนั้นนะผมไปนะครับ ผมไปทวงสัญญาที่ ลุงเคยชวนผมไปที่นู่นนะครับ ว่า ถ้าผมไปที่นู่น ผมไปเติมที่นู่น ลุงจะมาเล่นที่ SD นะครับ แล้วก็จะมีการมาเติมคืนที่นี่ ผมไม่ได้เงินคืน ไม่ได้ไปขอเงินคืนนะครับ เพราะว่าการเจรจาของผมกับลุงจบกันด้วยดีนะครับ ผมกับลุงไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน พี่พันธ์หรือพี่มิตรหัวหน้าแก๊งเอซก็อยู่ด้วยนั่งฟังอยู่ด้วยนะครับ พอพี่มิตรเขาเจรจาให้ ทุกฝ่าย happy ครับ ผมเองก็ ลุงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาเล่นที่ซัมเดย์นะครับ ก็อีกสักพักใหญ่ๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเติมคืน อันนี้ผมไม่ได้สนใจยอดเติมเงินคืนนะครับ แต่ผมประกาศตรงนี้เลยว่า ถ้าเขาเติมคืน อย่างน้อยนะครับ เราก็ยังเอาเงินตรงนั้นเนี่ย มาเป็นค่ากับข้าวกับปลามาชดเชยให้น้องๆบางส่วนได้ถูกไหมเราเสียไปเยอะนะครับ แค่นั้นครับ ไม่ได้มีอะไรเลย มันมีแค่คำสัญญา ที่ทวงถามกันว่าเฮ้ย ตอนที่ MKK ออกมา3 เดือนแล้วเห็นเงียบๆอะไรเงี้ย ก็เลยไปถามในช่วงที่ เหล็กกำลังร้อนนะครับ เราจะถามตอนที่แบบ ปกติก็คงไม่กล้าถามนะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้นะครับที่ถามเนี่ยก็เพราะว่า หลายๆคนไปถาม ผมก็คือหนึ่งในนั้น ต้องบอกตรงๆว่าผมเองก็ ถ้าจะให้อยู่ดีๆไปถามก็คงไม่กล้า แต่พอถามปุ๊บ ต่างฝ่ายต่าง happy นะครับ ทุกคนโอเคกันหมด ทุกคน happy ทุกอย่างปกติครับ ผมไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นส่วนอะไรทั้งใดๆทั้งสิ้นกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องเสกเรื่องอะไรผมไปไม่ทันครับ ผมยอมรับและคนที่ด่าผมว่าเฮ้ย MKK มาตีเอาเงินคืน คุณก็ต้องเข้าใจใหม่ด้วยนะครับ ว่าผมไม่ได้ครับ ไม่ได้ขออะไรคืนเลยครับ ก็จะกลับมาเล่นก็ยินดีครับ เพราะว่า ลุงเขาน่าจะ ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนไปหมดแล้วครับ จาก คนที่ นั่นแหละครับ อันนั้นมันนอกเรื่องของผม อันนั้นไม่เกี่ยวกันแต่ถ้าลุงมาก็คงจะมาในรูปแบบเวอร์ชันใหม่ ลุงเขาก็ น่าจะ feel แบบมาเดินเล่นอะไรเงี้ยครับก็อาจจะ ได้เจอกันในเมือง มันก็มีแค่นี้ครับ ไม่ได้แบบมีเฮ้ย MKK ไปเรียกเป็นล้านเป็นอะไรไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับ ก็อยากจะให้คนที่เข้าใจผิดนะครับ เข้าใจให้ถูกด้วย <laughs> ว่าไม่อยากมาเฮ้ยเปิดไลฟ์มาเฮ้ยไอ้เหี้ยติ่งพวกมึงแม่งมาด่ากูอะไรมันไม่ใช่วิถีของคนที่เขา โตแล้วเขาคุยกันนะครับ ก็คือผมก็พูดกับน้องๆดีๆว่าเอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะน้องน้องเข้าใจผิด น้องเข้าใจใหม่ด้วยครับ แค่นั้นเอง อ่ะโอเค ก็เคลียร์เรื่องนั้นจบไปนะครับ